มาทางก็ สอนไข่มดแดงเนาะ แมงแคงน้อย แมงแคงน้อยแมงแคงใหญ่ครับ จานเท่าไหร่ครับแมงแคง
จานละ50จานละ100จ้ะ
10กับ100เนาะ กำลังตึงเลยครับ ครับมีหอยครับ ปูก็มีกับปู โอ้เห็ดตอนถึงก็เห็ดฟาง แมงแคงปลา แห้ง หนังครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศตลาดบ้านนาดครับ ตลาดเช้าวันอังคารครับ นี่ใส่กรอกหอมทวนๆครับ ตอนนี้ก็ยังอยากเศร้าอยู่ครับ เดี๋ยวพาเราเบิ่งตลาดตอนเช้ากลางเว้น
ใช่
มีกล้วย
โฆษณาเนี่ยที่จะขายดี
<laughs>
ที่จะขายดี
ครับ อันนี้เพิ่นก็ขายแมงจีซอนครับกล้วย โอ้ยหลายอย่างครับมะเขือเทศ ถั่วตั้งข้าวตะไคร้ก็มีหมดครับ ครับ ครับ มาทางนี้ก็ซีนครับ เนื้อสดๆครับ ครับเนื้องามๆเลยครับ เนื้อสดตอนเช้าๆครับหนังเค็มหอม เส้นข้าวปุ้นแห้งเนาะ
แค่น้ำก็สิบายดอก
อันนี้ก็หมูปิ้งครับ
แค่น้ำ
แต่ครับกำลังปิ้งอยู่ครับ ควันทวนๆเลยครับ ไม้ละ10 บาทบ่ครับ
ใบละ5 บาทจ้ะ
โอ้ถึกเนาะไม้ละ5 บาทครับ กำลังหอมๆเลยครับพอดีอยากมาด้วยครับตลาดนัดบ้านกลาง บ้านนาดบ้านกลางเนาะ นี่คือขี้เหล็กปลาแห้ง มีไก่บ้านนะครับ มีไก่บ้านไก่สด ผู้ใดบ่มักของสดกับของสุกก็มีครับ แกงเขียวหวานพะโล้อบไก่ ครับ
เสียงหวาน
กำลังลงเลยครับ ข้าวจี <laughs> ยายกำลังย่างข้าวจีอยู่ครับ โอ้ยเหลืองงามไปแต่แซ่บเนาะ โอ้ ครับเอาเลยครับนี่ โอ้มีปิ้งปลาพอได้จริง <laughs> ปิ้งปลานี่ก็หน่อไม้
มันบ่มีโฮมของเรียน
หน่อไม้ไก่สด ไก่สดเครื่องใน ปลาแต่พี่กับป่าครับ ปลา ช่วงนี้กับปลาก็ไปทางไหนกันไหลกับปลา โอ้ขายยังครับมัน
แหนมคุกจ้า
โอ้แหนมคุก ผู้ใดมักแหนมคุกไปเศร้ามาเด้อครับ นี่อันคักๆแล้วเพิ่นเตรียมท่าแล้วครับ ขายสุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ50 บาทค่ะ
คนละ50 บาทเนาะครับ นี่เขียนได้อยู่50 บาทครับแหนมคุกตลาดบ้านหนาดบ้านกลางครับ ทุกวันอังคารครับ แล้วก็เนื้อวัวเผาครับ ปาดแป้งนมเนาะ ไปย่างคักขนาดได้นี่ แป้งนมงัว ตัวซีนเผา หัวน้อยเผาครับ เนื้อยำกอดๆแล้วครับ ครับ ผักมีสีสายกันหลายครับ นะครับ ทางพี่ก็มีก้อยเนื้อนำโอ้คนนะ ก้อยเนื้อหนึ่งถุงหนึ่งถุงครับมีทั้งก้อยทั้งต้มเนาะ ครับ พร้อมรับประทานเลยนี่ว่ามีหนึ่งใส่ตันพร้อมครับ คักๆง่ายมาทางนี้ก็เป็นอาหารทะเลครับ ปลาหมึก หูหมึกกุ้ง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 ปลาหมึกครับ มีตั้งหลายแบบครับ อาหารทะเลอยู่บนบกครับ จวดๆเลยครับ นี่ก็หมากไม้ มะขามก็หลายคำงานนี้ มะขามบักส้ม ครับวันนี้ก็10 แสนตลอนทัวร์พาเลาะตลาดนัด บ้านหนาดครับ ตอนนี้ก็ขายอาวุธเนาะ อาวุธในการทำมาหากิน มีดพาซิ่ว
โอ้แม่วุ้นแต่เกิดมา นอนทอดนะ นาทอดแต่เกิดมายังน้อยกูแม่กูพ่อ ในมาโลกก็ได้ตาม
หอย
ทรายน้ำโขง
หอยทราย
ทรายน้ำโขงค่ะ
หอยทรายน้ำโขง มีหอยต้ม ปลา
แก้ว
แก้วสดเนาะ
จ้าสดๆจ้า
ปลาแก้วสดสด ขายมกเพลือ
มกละ20จ้า
มกละ20 บาทหนึ่งเนาะครับ โอ้พอดี
ไข่ปลา
อันนี้ก็แมงจี้ซอน
ไข่ปลาเนื้อปลาจานละ50
ปลาเบิ่งไข่ปลาพุ่น
ชุดค่ะ
เอาแม่ไข่ปลา
อ๋อบักใหญ่เลย
จ้าชุดมกจ้ะ
สุดมกเนาะมกไข่
50 บาท
หมกปลาครับ ไข่บักใหญ่เลย
ได้เนื้อน้อยยังไงขึ้นมาหลายเลยบอก
นี่ก็มะขาม ช่วงนี้ก็มะขามออกหลายๆกันเนาะ พอเราเบิ่งทางในเบิ่งดู ทางในเด็กกระสือมีกับพวกผักครับ ผักเมซีทรายต่างๆ กาแฟโบราณ ข้างในนี่จะเป็นผักครับ รวมผัก สลัดแก้วคนงามๆเนาะ ผักปลอดสารพิษดิ
ดินนะครับ
ครับ งามเนาะปลูกเองบ่ครับ
ครับปลูกเองครับ
โอ้ตัวละ20 บาทครับ
ไม่ได้พ่นยาพ่นสารนะครับ
ถุงละ20 บาทครับงามๆครับ ครับผลปลูกเองครับผักปลอดสารพิษ
สินค้า
มาทางนี้กับปลอดสารพิษมักสลีครับ
เลยค่ะ
ข้าวโพด
โอ้คนไทยกับใต้
อ๋อ มีกระต่ายเลย โอ้ เอากระต่ายน้อยครับกระต่ายน้อย เป็นตะเพงเนาะ
ปลอดสารหมดเลยค่ะผักธรรมชาติ
ครับ ทางในก็มีแต่ผักครับงามๆครับ สมัครเป็นผักที่ชาวบ้านเขาจะปลูกเองครับ ปลูกเองขายเองครับ ผักงามๆเลยครับ มีผักมีต้นไม้ให้ปลูกครับ หนังเค็ม คุณยายขายหนังเค็มครับ ครับออกอยู่ออกอยู่ คุณยายไปขายหนังเค็มครับ ครับ มานี่กับน้องงัวครับ น้องงัวหรือน้องควายนี่แหละ โลละ300ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นร้านเนื้อหมูครับ เฮ้ยใส่ตันครับ ใส่ตันใส่อ่อนครับคัก หมูครับ เนื้อหมูสดสดสวยๆครับ ซี่โครงซี่โครง3ชั้นครับโอ้ยงามๆเนื้อเพิ่น
อย่าง
เนื้อกะงามคนขายกะงามครับ คน แต่สะอ่อนเนาะเนื้อเพิ่น
แม่น มื้อนี้วันพระซื่อๆค่ะ
บ่
ถ้าบ่วันพระยิ่งสวยกว่านี้
อ๋อ
วันนี้วันพระ15ค่ำ
ครับเนื้อคักๆครับเนื้อหมูคุณได้ แวะมาทางนี้ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อครับ ตลาดนัดบ้านนาด ตลาดเช้ามาทุกที่ก็
อย่างก็ไปให้ผัวก็เอาไป
เหนียวครับ
มาตอนนั้นบอก เขามาเมื่อคืนนี่
เหนียวเหนียว ของหวานก็มีเด้อครับคุณ ปั่นสดๆเลยครับ น้ำหวาน
สดๆนะคะ
น้ำอ้อยคั้นสดๆ ปั่นจวดๆใหม่ๆกินเลยครับ บ่ต้องใส่สารกันบูด อันนี้ก็บักแตงยาวเนาะ หน่วยใหญ่ๆนะสำแขนเลย แตงครับแตง ตลาด โอ้ยสอนหน่อไม้เพิ่นเนาะ
หน่อไม้ค่ะหน่อไม้สดสด
หน่อไม้
จากไร่
จากสวนเลยเนาะครับ
จากไร่จากสวนทอ
โอ้สวน
ไผ่ทอฝันค่ะ
สวนนี่เนาะ
ไป
สวน
สวนไผ่ทอ
สวนไผ่ทอฝันครับ หน่อไม้เพิ่นคัก
สดสดสวยสวย
ๆสดๆใหม่ๆหน่อบักใหญ่บักใหญ่เลยครับ
หน่อละโล
ว่าโอ้ยหน่อละโลพุ่นนะ
หน่อละโลโลกว่าแล้วแต่อันนี้น่าจะโล
น่าจะโลนึงแล้วนี่ครับ หน่อไม้งามขนาด
โลแล้วค่ะ
ครับครับ ครับมีหน่อน้อยหน่อใหญ่มาเด้อ
หน่อใหญ่
ครับเลือกเด้อครับหน่อไม้หลายๆสดๆเลย
มื้อนี้น่ะพอดี เอาทานกินกับบุญ
ครับ
แต่ก็ออเดอร์มาแล้ว50 โล ออเดอร์มา50 โล
ครับขายดีครับ เบิดคู่มือครับหน่อไม้เพิ่นอันใหญ่น้ำบ่ทันครับ สวนก็อยู่ข้างหลังนี่ครับ
แม่หน่อไม้เหรอ
นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตลาด นัด บ้านนาด บ้านนาดบ้านกลางเขานี่ครับมีตลาดทุกวันอังคารครับ วัดป่า
ปลาจะโลละ50 บาท
ปลาโตบักใหญ่ๆ โลละ50คนครับมีปลาหลายแบบเลยครับ มักแบบใดครับมีคู่แนวครับ พ่อค้าเพิ่งกำลังตั้งร้านอยู่ครับ
กล่องละ50 บาทได้
ปลาครับปลาสด ขนมก็มีครับ โอ้ตอนนี้ขายต้มซุปหางงัว
หางบัว
อ๋อเป็นเด็ดวะ
แกงเห็ด
คนกำลังแกงเห็ดบนนี้หรือต้มซุป
ต้มซุปจ้ะ
คนต้มให้สดๆครับซุปหางงัว30แกงเห็ด20ครับ
นั่ง
เอาครับ แนวอยู่ในกินบ่อึดครับปลาก็มีครับปลาสดๆปรากฏว่าเป็นปลาเนี่ยครับ นี่กับปลาครับปลาสดๆ หนัง
บ่ขมมือบ่เสียบน้ำแม่กินก้อยคือว่าเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีครับขนม หวานมาบนเห็ดงามๆกับสีสันครับ ม่วงขาวเขียวครับ เขาเอิ้นขนมอย่างครับมัน
ปากหม้อค่ะ
โอ้ปากหม้อเนาะ ปากหม้อเป็นเห็ดถ่านแล้วครับมีไส้ ใช่ครับ ไปครับปากหม้อเป็นอาหาร ของทางเวียดนามครับ ผักก็งามๆครับ มีผักมีบักพร้าว แกะเปลือกกันแล้วมาทั้งพี่กัด ปิ้งให้พร้อมกล้วยครับ กล้วยปิ้งมันปิ้ง กล้วยบปิ้งก็มีครับกล้วยสุกกล้วยดิบ น้อยกินอย่างกันน้อยกินข้าวแต่เช้าเถอะครับ <laughs> เส้นแซบครับ ทางพี่เพิ่นกำลังแบ่งพูดมาเพชรอยู่ครับ แม่ค้าขายผักเพิ่นก็มีหลายแบบครับผักหอมผักขม มาทางนี้ก็แนวส้มๆมัน ปลาส้มครับ ปลาส้มต้อนส้มถุงครับเป็นตอนก็มี อันนี้ก็ส้มปลาโดเนาะ ส้มปลาโดห่อละ10 บาทครับ
กันว่าใส่มือแห่เพิ่นว่า มืออันโฮมแบบฟรีสไตล์ มันไหน เออ เอาไปนึ่ง
แบบเผ็ดใหญ่ครับ
จะนิ่ม
พริกหวานพริกใหญ่พริกหยวก เห็ดกระด้าง หอยจูบ หอยจูบมะขามเปียกโอ้มันขายคืออย่างเด่นบักเผ็ดใหญ่อีก นี่กันแหนมครับแหนมคุกครับ
เอากี่ไม้ดีคะ
แหนมคุกน้ำโอเลี้ยงลำไยมีหมดครับบักลูกชิ้นหน่วยใหญ่ก็มีครับ
ค่ะ
ครับ คนไม่ค่าคนขาย
อืม
เซฟบ่เซฟก็เบิ่งไม่ค่าได้ครับ
แซ่บค่ะแซ่บ
ครับ
น้ำจิ้มแยกนะ ราดไปเลย
อันนี้กับแผนกปิ้งครับ ปิ้งลูกชิ้นครับ
แผนกปิ้งแผนก
นี่ปิ้งโอ้นี่ครับ หมากโม่35 3 ลูกร้อย รับประกันความหวาน ปาดไก่ เลียวมาเห็นแต่ไก่เลย เหลืองอลาม
ต้องการขายค่ะ
<laughs> จะขาดขายครับเอาก็ได้ก็อยากกินไก่ย่างไก่ปิ้ง ลงมาทางพี่ด้วยครับตลาดบ้านนาด อยู่ทางใต้เนาะนี่ก็เอิญเนาะ
จ้า ข้างล่างจ้า
ข้างล่างริมโขงเลยครับ ไก่ประเทศไว้ทานแล้วครับ โอ้ยสวยเต็มโต๊ะเลยแม่ค้าก็ยืนยิ้มเป้ยๆ ครับเอาลูกค้าเดียวลูกค้าก็มาครับ